งานนี่ก็เป็นแค่งานง่ายๆนะแกแค่ต้องไปฆ่าไอ้เด็กเปรตสองคนที่มันจ้องจะเล่นงานพวกแกนะ เฮ้ยไอ้นิวเขาพูดอะไรวะ
น่าจะไปทำงาน
เอ้ยแต่กระทั่งเธอที่ไหนมีเงินที่นั่นมีกรู ถ้างั้นคงต้องฆ่าคนที่ฆ่าง่ายสุดก่อนสินะ ว่ามีเลเซอร์อยู่บนหัวฉันแล้วก็มีคนยิงฉันด้วยล่ะ
ใครมาเล่นเลเซอร์วะ
รักษาตัวเองได้งั้นเหรอ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค การยิงนัดที่สองของนายฉันขอเป็นคนยิงบ้างนะ แกบังอาจนักหน้าที่มาเข้าหัวหน้าของฉัน เออ เออ ผมขอโทษนะพี่ ผมแค่จะมาเข้าห้องน้ำผมมาผิดทางอะ เออ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน
แต่ห้องน้ำไม่ได้อยู่ทางนั้นนะ
โอเค งานจบแล้วไปเพื่อนแยกย้ายกันกลับบ้าน
ว่าแต่ มึงมีบ้านเหรอ
เฮ้ย เรื่องนั้นมันก็ เออว่ะ
มึงจะกลับมาทำไมชีวิตกูมีความสุขอยู่แล้ว
โบรใจเย็น จานให้มาเรียก
โอ้ยเหี้ยจานตาม้าลายมาเรียกอะไรตอนนี้
สนุกกันเปล่า ผมตั้งใจตัดเลยเนี่ย แต่คลิปนี้ตัดนานพอ part สองเว้ย เรื่องไหนมันเกาะ มันเกาะมันเกาะเลย ที่ไหนมี bro สวัสดีครับฟู มัว
แต่ห้องน้ำไม่ได้อยู่ทางนั้นนะ